สวัสดีครับพี่น้องกองไฟ เอฟ ซี สวนองุ่นสุปรียาบ้านถ้ำดอกคำใต้พะเยาครับ ครับวันนี้ ได้ยินเสียงบ่ครับ ฝนเทลงมาบักคักเลยครับ ก็สิบอก เอฟ ซี ที่ติดตามทาง YouTube มาตลอดก็จะบอกว่าจังหวะเนี่ยครับนี่แหละองุ่นเฮาเขาสีจังซี่ครับเนี่ยเขาสีจังซี่เนี่ย ทำไมเขาถึงทำหลังคา คือกันฝนนั่นเองครับ ถ้าจังหวะนี้ฝนเทลงมาแล้วฝนตกลงมาใส่หน่วยนี่หน่วยแตกเลยครับหน่วยองุ่นนี่แตกหมดเลย ก็เม็ดฝนนี่มันติดคล้ายๆครับ เป็นเข็มเลย เข็มทิ่มลงไปในต้นองุ่นแตกนะครับดอกองุ่นนี่ครับไอ้หน่วยองุ่นต้นดอกองุ่นนี่ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นอย่างเขาจึงต้องทำโรงเรือน องุ่นนะครับถ้าทำโรงเรือนเพราะว่าป้องกันฝนนั่นเองครับ นี่ครับ ถ้าแบบนี้ฝนตกลงมานี่ ถ้าเขาบ่มียาพ่นยาฉีดนี่ เสียหายเน่าหมดสวนเลยครับแตกครับพอเม็ดฝนลงลงมาไกลๆนะครับมันที่ตกใส่ต้นดอกองุ่นไอ้หน่วยองุ่นของเขาเนี่ยสิแตกเลยครับแตกอย่างนั้นก็สิล่ามล่ามไปเป็น เชื้อราเชื้อรากัน นี่ครับคือประโยชน์ของการทำโรงเรือน ถ้าสามารถ พี่น้องคนใดที่ปลูกองุ่นพี่น้องโรงเรียนนั่นผมกับ ผมเคยไปเห็นอยู่แต่ว่าผมกับว่ารายการแนะนำหรอกว่าที่ไหนเพราะว่าผมมีความรู้เรื่องด้านการปลูกองุ่นนอกโรงเรือน ผมสามารถ แนะนำได้ในกรณีที่ปลูกองุ่นในโรงเรือนเท่านั้นครับ เทพครั้งเลยครับนี่ เป็นช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาว แต่มีก้อนเมฆก้อนเมฆก้อนเดียวครับช่วงเทิงนี่ก้อนเมฆก้อนเดียวเองแค่ว่าตกบักคักเลย แค่ประมาณเกือบยี่สิบที่แล้ว นี่ครับ ขอบคุณครับ